ดูภาพภาพนี้แล้วจะบอกเลยนะว่าคนขับรถถ้าทุกคนเป็นเหมือนกับสองฝั่งคู่นี้เนี่ยนะ
ค่ะ
อะไรอะไรมันจะดีขึ้นอีกเยอะ
ใช่
คุณผู้ชมครับทีมงานยังไม่ต้องเปิดภาพแต่กำลังจะบอกว่าวันนี้มันมีภาพหนึ่งที่ทุกคนถามเลยว่าอยากเจอเด็กคนนี้มากเราให้ผู้สื่อข่าวเราวิ่งไปหาน้องคนนี้ตั้งแต่ตอนเย็นเจอน้องเรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ
เดี๋ยวจะบอกว่าภาพนี้เป็นภาพไงคุณจิตดีคือเหมือนกับกล้องหน้ารถเขาเนี่ยจับภาพ
อืม ค่ะ
แล้วอยู่ๆมันมีเก๋งคันหนึ่งสีขาวเนี่ยพยายามปาด
อืม
แล้วคันปาดเนี่ยปรากฏว่าพลิกคว่ำจู่ๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็จะมีเสียงเด็กคนหนึ่งเนี่ยนะฮะพูดในรถของคันที่ถูกปาดก็คือรถที่ติดกล้อง
อืม
บอกว่าพวกเราต้องยอมรับผิดแล้วเป็นเสียงเด็กฮะ
อืม ค่ะ
กำลังจะถูกปาดแต่เด็กในรถเนี่ยกลับบอกว่าพวกเราต้องยอมรับผิดคนก็เลยบอกลูกใครอ่ะ
อืม
พ่อแม่สอนมาดีมาก
ใช่
ดูคลิปก่อนไหมฮะแล้วฟังเสียงชัดๆฮะ
ค่ะ
คุณแม่รู้นะวีวอวีวีวอวีคุณแม่แม่
แล้ว หนู มันวะ
ต้องเราต้องยอมรับ
ฮะ
คุณแม่ครับพวกเราต้องยอมรับผิดแล้วอะ
ฮะ คุณผู้ชมได้ยินเสียงเมื่อกี้ไหม เราต้องยอมรับผิดเป็นพ่อแม่ลูกนั่งมาในรถอ่ะเปิดอีกรอบหนึ่งก็ได้แล้วเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเด็กคนนี้
อืม
เดี๋ยวจะบอกนะฮะว่าหลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นเพราะเราทราบมาหมดแล้ว
วีวอวีคุณแม่
เด็กเหมือนกำลังพูดวิวอวิวออยู่เลยอ่ะคุณจิตดีอู้ดูฮะ
เล่นเล่นอยู่ในรถ
แม่เนี่ยในรถก็ใจคอไม่ดี
ค่ะ
ลูกน้อยก็พูดประโยคนี้ที่ทุกคนพูดถึง และที่ให้ดูซ้ำเนี่ยเพราะถึงที่สุดแล้วมันไม่ได้แรงอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเราเนี่ยเราเจอแบบนี้เราจะทำไง
โอ้โฮ
เนี่ยฟังเสียงเด็กดิเดี๋ยวฟังเสียงเด็ก
คุณแม่ครับพวกเราต้องยอมรับผิดแล้วอะ
เห็นไหมฮะ ล่าสุดจุดที่เกิดเหตุนะครับก็คือเส้นทางทางด่วนกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ตอน เก้าโมงเช้า สิบเก้า พฤศจิกายนล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะครับคุณศิรภพชัยชนะศักดิ์เดินทางไปเจอหนูน้อยเจ้าของวลีที่คุณแม่ครับพวกเราต้องยอมรับผิดแล้วแหละ
อืม
ขอดูนี่ฮะ นี่คือหนูน้อยคนนั้นแหละครับที่อยู่ในรถคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยนะเรื่องนี้มันเป็นอุทาหรณ์ที่ที่ให้ดูภาพเนี่ยบอกก่อนว่าไม่ได้ให้ดูความรุนแรง
อืม ค่ะ
แต่มันเป็นสิ่งที่สังคมถ้าดูเรื่องนี้เนี่ยนะแล้วจะรู้ว่าเราอภัยกันได้
ค่ะ
ทางด้านของคุณแม่เนี่ยนะฮะ คุณจิตดีรู้ไหมเนี่ยคุณแม่ก็คือผู้หญิงที่เสียงในรถเนี่ยที่ใจคอไม่ดีตอนรถเข้ามาปาด
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ชื่อว่าคุณณัฐมนต์ศรีหาบุตรหรือว่าแม่เอี้ยงส่วนลูกเนี่ยน่ารักจังเลย
ค่ะ
ชื่อว่าน้องเขามีสองคน
ค่ะ
มีน้องอุ้มบุญกับน้องอิ่มบุญ
ค่ะ
วันที่เกิดเหตุสิบเก้าพฤศจิกเนี่ยน้องอุ้มบุญคือห้าขวบเนี่ยเนี่ยคนนี้แหละฮะ
ค่ะ อยู่บนรถ
อยู่บนรถคุณแม่บอกตอนนั้นเนี่ยนะเล่าให้ฟังว่าขับเส้นทางอย่างที่ผมบอกกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ปรากฏว่าขับมาได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงรถเก๋งสีขาวเนี่ยปาดหน้า แล้วก็พลิกคว่ำอย่างที่ทุกคนเห็น คำถามก็คือแล้วทำไมน้องอุ้มบุญห้าขวบเนี่ยนะทำไมถึงบอกประโยคคุณแม่ครับพวกเราต้องยอมรับผิดแล้วแหละ
ค่ะ
คุณแม่เองเนี่ยก็บอกว่าอาจจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมฮะ
อืม
คือต้องยอมรับคือปลูกฝังลูกมาดีอ่ะ
ค่ะ
ไม่ให้ลูกเนี่ยคือมีความโกรธ
อืม
เพราะฉะนั้นน้องเนี่ยด้วยสัญชาตญาณเนี่ย
อืม
พ่อแม่สอนมาดีใช้คำนี้
เออ
จิตสำนึกมันก็ออกมา
ค่ะ
แล้วประกอบกับวันนี้เราก็ถามน้องด้วยเนี่ยนะที่ทุกคนอยากเห็นหน้าใครนะน่ารักจังเลย
อืม
มันมีอันหนึ่งน้องบอก ก็กลัวเดี๋ยวตำรวจจะจับ
เออ
ฟังน้องพูดก่อนไหมน้องอุ้มบุญเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะห้าขวบไหนฟังน้องหน่อยทำไมพูดประโยคนี้อ่ะลองฟังเสียงน้องฮะ
ค่ะ
รถรถคันนี้ยังไม่ได้ผิดแต่ว่ารถคันที่ แต่รถเรามาโดนนิดเดียว พอพอพอไปชนกับเสาตรงนี้ มันก็เลยล้มลงไปอะครับ
ครับแล้วตอนนั้นหนูหนูตกใจไหมครับ ตกใจไหม
เข้าใจ
อืม
อุ้มคิดว่ายังไงทำไมอุ้มถึงพูดว่าเราต้องรับผิดอ่ะ
ก็ ก็อุ้มกลัวโดนตำรวจจับอะ
อืม แล้วก็รถคันนั้นก็อยู่ดีๆก็มาแซงน้องเลยเหรอ
ใช่ครับ มาปาดหน้าเราด้วยครับ
อืม
จนไม่สามารถจนไม่สามารถไปได้เลยอ่ะ
อืมครับแล้ว น้องเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าหรือว่า
น้องไม่เจ็บตรงไหนครับ
อืม
กลัวว่ารถคันนั้นจะไม่ได้ซ่อม
อืม แล้วคนที่อยู่ข้างในอะครับ
บาดเจ็บคนหนึ่ง เป็นคนผู้หญิง
น่ารักอะยังกลัวรถคู่กรณีจะไม่ได้ซ่อม
เอ อ ค่ะ
แล้วคุณแม่เนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมฮะคุณแม่ของน้องอุ้มบุญเนี่ยบอกเลยว่ารถคันนั้นเนี่ยขอคลิปอีกรอบหนึ่งคุณจิตดีรู้ไหมก็มีเด็กอยู่ในรถด้วยนะ
จิตใจดีจัง อืม อืม ค่ะ
เขาก็มากันสี่คนเป็นผู้ชายสองหญิงหนึ่งและในรถที่ปาดแล้วคว่ำเนี่ยมีเด็กสองขวบด้วยนะฮะอีกหนึ่งคนอยู่ในรถ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเจอแบบนี้บางคนอาจจะลงมาตีกันเหมือนกับที่เราเห็นคลิป
อืม
เชื่อไหมว่าปรากฏว่าพอเราเจอครอบครัวนี้ครอบครัวนี้นะฮะน้องอุ้มบุญก็เป็นห่วง
ค่ะ
ผู้หญิงที่นั่งอยู่ในรถนี่นะฮะก็เป็นห่วงรถคู่กรณีปรากฏคุยกันแล้วจบกันด้วยดี
ค่ะ
แต่ว่ารถสีขาวเนี่ยปาดหน้าก็ต้องโดนข้อหาเนี่ยนะฮะก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
อืม
ส่วนทั้งคู่ไม่ตีกันเลยฮะ
ค่ะ
วันนี้คุณแม่เนี่ยนะฮะบอกเลยว่าหลังจากนั้นทุกฝ่ายต่างห่วงใยซึ่งกันและกัน
อืม
แล้วจบด้วยดี
ค่ะ
แฟนนะคะว่าให้ลงไปดู
แบบนี้จะดีกว่า
ไฟท้ายไฟท้ายก็แตกนะฮะคันเมื่อกี้ใช่ไหม
ค่ะ โอ้เยินเลยล่ะค่ะพลิกขนาดนั้น
เยินเลยไฟท้ายกระจุยเลย
อืม
ไม่มีกราบด้วยแต่ทั้งหมดจบด้วยดีฟังเสียงคุณแม่หน่อยฮะในรถ
ค่ะ ค่ะ
บอกแฟนนะคะว่าให้ลงไปดูคนเจ็บ ลูกก็อยู่ในรถ ลูกก็เลยพูดไปค่ะว่าคุณแม่ครับเราต้องยอมรับผิดแล้วล่ะครับ แม่ก็บอกเออก็ก็ก็เงียบไปก็อึ้งไปแล้วลูกเขาก็เห็นพ่อเขาลงไปเขาก็บอกว่าเราเป็นผู้ร้ายหรือเปล่าครับเราเป็นคนดีไหมอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกเราเราเป็นคนดีนะลูกเราเป็นคนดีมันคืออุบัติเหตุมันคือเราไม่ได้ตั้งใจอะค่ะเขาก็คงแบบเป็นจิตสำนึกของเขาหรือเปล่าหรือหรืออาจจะเป็นที่เราเคยสั่งสอนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขา
ไหนขอภาพน้องอุ้มบุญหน่อยฮะดูดูทีไรแล้วก็เพลินข่าวแบบนี้แล้วน้องอุ้มบุญเนี่ยนะตอนนี้ก็ปลอดภัยนะฮะเขาไม่ได้เป็นอะไรด้วยแต่ประเด็นก็คือคู่กรณีเนี่ยสีขาวเนี่ยนะลงมาขอโทษครอบครัวนี้ด้วยคุณผู้ชมฮะแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็กลายว่าจบลงด้วยดี
ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างแยกย้ายจากกัน
อืม
ไม่ได้ทะเลาะกันตามที่โซเชียลมีเดียตั้งคำถามว่าหลังจากนี้จบไปแล้วเนี่ยคลิปมันจบ
ค่ะ
เรื่องก็จบโดยดีด้วยอ้าวฝากด้วยนะฮะเรื่องแบบนี้บางทีดูแล้วก็อ่ะก็สุขใจ
ใช่ อืม
นะครับ
ผู้ใช้ Facebook ชื่อเป็นเอกสังปาน โพสต์ภาพ รถซุปเปอร์คาร์ลัมโบกินีสีดำไปโดนรถปิกอัพชนนะครับ คือใน Facebook เนี่ยเขาบรรยายว่าผมเนี่ยนะกำลังนั่งประชุมงานอยู่ แล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาบอกว่า พี่รถลัมโบกินีโดนชนท้าย ก็ถามกลับไปครับว่าอ้าวแล้วมีใครเป็นอะไรหรือเปล่า ก็บอกว่าไม่มี แต่ว่าคนที่ขับชนเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินประกันนะเปิดประกันก็ไม่ได้ทำเงินก็ไม่ค่อยมีหรอกจะทำยังไงดี
อืม
เจ้าตัวก็เลยนี่คันนี้แม่
คือคันหลังเนี่ยที่ชน คันหน้าเนี่ย
ถูกชน
แลมโบเออถูกชน
ครับนี่ฮะพอลงมาดูครับคุณผู้ชมครับก็มาคุยกันถามว่าอ้าวพี่เรื่องมันเป็นยังไงล่ะคนที่ขับรถนิสสันคันนี้เนี่ยคันที่เป็นรถปิกอัพก็บอกด้วยว่าคือผมก็ขับรถกับแฟนมานี่แหละแล้วมาเห็นรถคันนี้โหมันสวยมากเลยอ่ะ
ครับ
ก็เลยขับมาชื่นชมใกล้ๆทีนี้มันเพลินไปหน่อยก็เลยเผลอเข้าไปชนก้นชนท้ายเข้าให้ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับ
เออ คือเขาก็บอกตรงๆตามที่เจ้าของรถเขาถามว่าเออเรื่องมันเป็นมายังไงแล้วอยู่ๆขับมาชนได้ไงเพราะว่ารถมันจอดเฉยๆเนี่ยนะฮะอืม
เออ ครับ รถที่ชนเนี่ยเจ้าของเป็นพ่อค้าขายปลานึ่งก็บอกว่าพี่ครับผมขอชดใช้แบบผ่อนให้ได้ไหมล่ะคือมันไม่มีเงินสดจริงๆเนี่ยแล้วชุดแต่งคันนี้นี่พี่พี่พี่คันที่ขับรถชน
ครับ
เนี่ย ผมไม่มีตังค์เยอะหรอกแล้วจะให้ผมผ่อนให้เดือนเท่าไหร่ยังไงก็บอกมาได้นะครับ แล้วก็เจ้าของรถ Lamborghini ก็บอกไว้ว่าไม่เป็นไรพี่เอามาแค่ สามหมื่น พอ
อืม
สามหมื่น พอแล้วพี่ผ่อนให้ผมเดือนละ สามพัน ละกันสิบเดือน แต่ว่าพี่ไม่ต้องเอาเงินให้ผมนะ พี่ไปทำบุญซะที่วัดไหนก็ได้แล้วใบอนุโมทนาเนี่ยส่งมาให้ผมเป็นหลักฐานกันละกันโอ้
โอ้โห
โหนี่ฮะ แม่
ปกติเราได้ยินข่าวนะเวลาคนขับรถหรู คนนี่แตะรถไม่ได้เลยนะ
โอ้โห ครับ
เออมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนี่เป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยนะ
เออ ถ้าคุณสัตกุลถูกชนล่ะ
โอ้โหโวยวายสิ
เรียกประกัน
เออเรียกประกันก่อนแต่คือรถคันนี้เขาไม่มีประกันไง
เออ
รถที่เป็นคนที่มาชนเนี่ย
ครับ
เออ
แล้วนี่ไงคู่กรณีก็ขอบคุณบอกขอบคุณมากเลยครับเราจะมีโอกาสได้เจอกันอีกไหมถ้ามีบุญวาสนาส่งต่อกันเนี่ยเดี๋ยวก็คงได้เจอกันอีกนะครับ เดี๋ยวเอาไม่มีเงินเป็นอะไรตอบแทนอ่ะเดี๋ยวเอาพระมาให้ก็แล้วกันถ้าไปวัดนู้นวัดนี้นี่นะอยากให้ถือว่ามีเคราะห์ร่วมกันเดี๋ยวไปทำบุญเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้มีบุญร่วมกันนะครับหมดเคราะห์หมดโศกซึ่งกันและกัน
เออ
คุณธนเมธสังปาอายุสามสิบสองปี เป็นผู้บริหารบริษัทฟีโอราจำกัดก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมก็เล่าเรื่องนี้นี่แหละครับก็เป็นเจ้าของรถคันนี้นี่แหละ
อืม
บอกว่าพนักงานเนี่ยกำลังจะนำรถไปจอดทดลองจอดในห้องประชุมที่เซ็นทรัลเวสเกตแถวแถวบางบัวทองคือเขาจะจัดงานแสดงรถแบบนี้ไง
ครับ อืม
แต่ปรากฏว่านี่นะครับก่อนจะขึ้นไปเออโอ้โห
มาชนท้ายแบบนี้ โดยตัวของคุณพี่พ่อค้าขายปลาเผาเนี่ยบอกด้วยว่าโหพี่ใจดีขนาดนี้ผมขอเจอหน้าหน่อยได้ไหม เจ้าของรถบอกว่าเอางี้ถ้าเกิดมีบุญร่วมกันเนี่ยสักวันมันต้องเจอกันเออเออดูสิ
เออ เนี่ยไปงานแสดงรถใหญ่ๆเดี๋ยวก็เจอ
เออใจดีจังเลย
แม่